ต้องดู
แม่นบ่
ไม่ต้องเก่งวางขาเลย
ได้ไหม
เออ เออ ทีนี้นะคะเวลา
เดี๋ยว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 เอาเอาเอาพูดอะไรเนี่ย
ที่คุณจะ เวลาที่คุณจะทำคนไข้เนาะ
มันไม่โฟกัสเร็วๆกดหน่อย
เอาด้าน
เออถ่ายภาพยนตร์นั่นน่ะ
เราจะพันที่ไหนก่อน
เออ
ฝ่า
ก็จะ
ฝ่าเท้าใช่ไหมคะ circular หนึ่งรอบใช่ไหม
ลำบากเนาะ พันสองแขนนะ
เสร็จปุ๊บ
ไม่อยากช่วยนะ
ค่อยๆขึ้นไปเป็น
แต่ว่าแต่พันสองแขน
เป็น
เป็นเอารถบวมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปแล้ว
เออ spiral
เอาติ อ๋อ ดูในโทรศัพท์
อันนี้ปีนตึกได้ปะเนี่ย
spiral หรือสไปเดอร์แมน
อันนี้เป็นเหมือนอันที่พี่ปีสามพาเราทำปะ
สรุปสรุปตอนตอนสอบมิงตอบสไปเดอร์แมนจริงลืม
ใช่ใช่ แต่ตอนนั้นพี่เขาเริ่มจากข้อข้อขาปะข้อเท้าไม่รู้ว่าจำไม่ได้
เอาโทษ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 ว่าเห็นแล้ว เห็นว่าจังเสีย เห็นบอก อันนี้มองทะลุโทรศัพท์ดินมาหน่อย ทำไมขาวสีขาวอ่ะ โอ้โห
คือกราฟจริง
อันนี้ผิวแห้งเลยอันนี้แห้งแบบแห้งแห้ง
แปด แปดเป็นเกล็ดงูเลย
ก็ไม่ได้ขาย เอาเอา
ถ้ากรณีที่เราใช้ไอตัวของผ้าสองผืนน่ะต่อกันนะคะ เพราะว่าเราต้องการพื้นที่ที่เยอะถูกไหมลูก พื้นที่ที่เยอะในที่นี้ก็คือเราต้องการให้ไปถึงที่ขาเขาบวมทั้งเท้าแล้วก็ขา
ทั้งขา
ที่ position สุดท้ายสมมติพันเสร็จแล้วอะค่ะ เราต้องจัดให้คนไข้ยังไงคะ ถ้าต้องการลดบวม
ยกเท้าสูง
ยกขาขึ้นเหนือหัวใจ
ต้อง อ่ายกขาสูง นอนยกขาสูงใช่ไหม เพื่อเพิ่ม blood circulation ใช่ไหมคะอ่ะจบ
เฮ้ยกำลังจะพูด เหมือนคุณชายในหนังการ์ตูน
ยกมาหน่อยมันไม่เห็นอยู่แล้ว
อ่ะโอเค
เอาไปให้ตอนเลย
โอเค อันนี้อาจารย์ไม่
ส่งให้อะตอมหน่อย
โอเค อ่ะ
เออสไปเดอร์แมนซะแล้ว
อ่ะ อีกข้างนึง อันนี้ยันไว้ อันนี้วางขึ้น
เอาสิเราใช้ pattern แล้วต่อไป
ขอเป็นอู้แต่ figure eight ต้องใช้
สองแค่มันโดน
อันนี้เฉพาะข้อเท้าแล้วกันเนาะ บวมเฉพาะข้อเท้า มันไม่โป๊หรอกลูก เพราะว่าเรามีกางเกง ไม่เป็นไร เออ เรามีกางเกงอยู่
หมออาจ
นุ่นไง
มองเลยเหรอ
อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ลองม้วน
อุ้ย
อย่างนั้น
ริบบิ้นมาด้วยนี่
ฮะสีม่วงคือเชียงใหม่ได้ไงวะ
ดูมีแผลดูอะไรไปหมดแล้ว
อืม
อืม
เอาเหรอ
ฉีดไม่ต้องเก่งนะ
ลมพัด
งงแล้วมาทางนี้ได้ยังไง
คือไม่มีสีน้ำเงิน
ตอนเล็บมันคมหรือเปล่า
เออเหมือน สีเขียว
ไม่มีใครทำให้
สีแดงเออสีสีน้ำเงินสีเขียวไอเนี่ย
มัน
ผูกละ
ไม่ขาย
ผูกแบบนักเรียนหน้าแก่
ใส่มัวแบบไปซักแยกเขาอะไปขาย
เพิ่งเห็นมีพันใน กำลังหา
เหมือนเหมือนในแก้มมีแต่แบล็กเก็ตไม่มีลวดอะ
แล้วกล้องออมสินสั่นมากเพราะว่าหันไปหันมาตลอดเวลา
เหมือน ลวดมันเส้นเล็ก
เขาไม่ได้เขาไม่ได้
แก้ม
แต่แบบ
เวลา
ตัวเลยตัวไม่ครบ
แก้มแก้มเหมือนแก้มมีแต่แบล็กเก็ตบ่มีลวดเลย
ตลกมากเมื่อวาน แบบ คลิปนะเป็น
ลวด
slow motion หมดเลย
วันนี้ถ่ายสโลว์อีกปะ
slow motion ห้านาที แล้วแล้วในคลิปเพื่อนทุกคนอยู่เงี้ย หลุดเลยเมื่อวานตลกมาก
อืมจะไปเปลี่ยนละ
อ่ะอันนี้ก็เป็น spiral
เริ่มหายไอบ้างแล้ว
เป็นหนึ่งบวก
จะได้เปลี่ยนยางละ
อ่ะโอเค
สักที
อันนี้ก็เป็น
สองสามเดือนแล้วสี่ละ
ตัวของ figure eight นะคะ
ตั้งแต่เดือนไหนพฤ
สองบวกมันมันปกติ
ตั้งแต่พฤศจิ
เก่งมากอะตอม
ธันวามกราสองเดือน
เห็นไหมว่าอันนี้เราก็จะขึ้นไปลายเป็นแบบนี้ ใช่ไหมคะ พัน figure eight ก็คือ ลงขึ้นลงขึ้น โอเคไหมคะ ก็จะเป็นเลขแปดขึ้นไป อันเนี้ยจะเหมาะถ้าสมมติว่าหนูมีตัวของขาบวมด้วยอะค่ะ ก็เลือกใช้ผ้ายาว หรือต่อผ้า ต่อผ้าในที่นี้อาจจะใช้ตัว transport เมื่อกี้ไอตัว transport ของอาจารย์ที่เตรียมมาเมื่อกี้อยู่ไหนอะ เทปเทป มีอีกอันนึงอะ อันเล็กๆอะ
ในถุง
มีไหมมี
ไม่มี
มีสิสีขาวอะ
แล้วแล้วเมื่อวานแล้วเมื่อวานไปอยู่เงี้ย
เป็นวงกลมอยู่อยู่ตรงนู้นปะ
เอาผมมาเทียบอ่ะ
อยู่ที่โต๊ะอาจารย์มีไหม
นั่งเทียบ
เออไปเอา
ว่าผมสีเดียวกันหรือเปล่า แล้วไปเทียบหมดเลยทุกคนสีเดียวกันไหม
ก็ขออีกม้วนนึงได้ไหมลูกหมดยัง อุ้ยสามนิ้วมันมีแค่ กี่อันเอง
คนมือดีก็ไม่ใส่ไม่ทัน
บูลลี่ว่ะบูลลี่บูลลี่
ฉีกให้อาจารย์หน่อย
บูลลี่บูลลี่บูลลี่
ฉีกให้อาจารย์
ก็คาบหน้าอาจารย์ บัตรบอกว่าเขาจะระบุให้ชัดเจน
ดู
ว่าไม่ให้ใส่เอวสูง
ทำไมอะ
บ้าตาย
เพราะว่าไม่ใส่เอวสูงแล้วเขาจับวันนี้ไม่ได้ไงมันต้อง
อ๋ออ๋อ
อะไร ไปหมดแล้ว จังหวะซิทคอมมากวันวันหนึ่ง
โดนเลยเมื่อวาน
แล้วก็อะไร
กางเกงพี่แต่แบบเนี้ยนะ
อีกอันหนึ่ง อีกสอง
มัน
อืม
อัน
ก็แน่นเปี้ยเลยนะ
ก็เหมือนกัน
ตอบมาถึง
สูงเปี้ยเลยวันนี้
อะไร
ดีว่ามันไม่ใส่ตรงมา
เอาเทคแปะ
อืมอืม
เออต่อผ้าเทปอะรวมกัน
ไม่แล้วกางเกงอ่ะมีตัวเดียวที่แบบขาไม่กว้างอะที่เหลือขากว้างหมดเลย
ขาไม่กว้างแต่ว่าเอว
งานตลกหมดเยี่ยมนะ
ผลงานยอดเยี่ยม
ฮะ
โอเคไหมคะ เราก็ต่อผ้าไป
แอนนี่ดูแบบ
ขึ้นไป นะคะ เป็น figure eight
อืม
มหสมีอะไรอ่ะ
อ่ะเอา
งานอะไรอ่ะ ยังไม่ได้ไปหรอ เป็นไงมีอะไรไหม
อุ้ย อันนั้น
อาจารย์อยากไป
อยู่
อ๋อ
อาจารย์
อาจารย์
ไปวันไหนคะจะไปวันเดียวกันอาจารย์
อันนี้ไม่จุดมุ่งหมาย
อาจารย์ไปกิน
ตายแล้ว
ไปกินอันนั้นอะอะไรนะไอศครีมไข่ผำนะคะ
ไม่บอกหรอก
อยู่ อยู่เซ็นทรัลอยู่เซ็นทรัลมีบ้านลมอันใหญ่
เอา
อุ้ยอยากเล่น
อยากเล่นเหมือนกัน
จริงเหรอ อ่ะ แบบนี้นะลูกนะ โอเคไหม
วันนี้มินตาไม่ใช่เหรอ
โอเคค่ะ
เออ
ใช่วันนี้มินตา
ไม่เป็นไรได้ดูอันนี้ก็พอแล้ว
โอเคนะคะ อ่ะ ไปลดบวมก่อนแขน แล้วก็ลองทำ reverse นะคะ แล้วก็ทำ spiral ตรงมือ
ขอมือถือหน่อยค่ะ
อ่ะไป
พี่ไม่ stop ให้เขาอ่ะ
แกะแกะแล้วก็ม้วนกลับเหมือนเดิม
ไม่รู้อะ นี่หน้าคนถ่าย